วันนี้ปิงจะมารีวิวขนมนะคะ ขนมที่หาซื้อได้จากจีนเท่านั้น แต่ณตอนนี้ไม่ต้องไปถึงจีนแล้วนะคะ ในเมืองไทยก็มีขาย เพราะว่ามีซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนนะคะ เขามาเปิดที่เมืองไทยแล้ว ฮัลโหลวันนี้ก็มาเจอกับปิง Roam2gether อีกแล้วนะคะ มาพร้อมกับขนมจีนเยอะแยะมากมายตรงนี้เลย ไม่ใช่ขนมจีนแกงเขียวหวานนะคะ แต่มันก็คือขนมจากจีนนั่นเอง วันนี้ปิงจะมารีวิวขนมนะคะ ขนมที่หาซื้อได้จากจีนเท่านั้น แต่ณตอนนี้ไม่ต้องไปถึงจีนแล้วนะคะ ในเมืองไทยก็มีขาย เพราะว่ามีซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนนะคะ เขามาเปิดที่เมืองไทยแล้ว และจะบอกว่าปิงเนี่ยไม่ได้กลับจีนไปประมาณปีกว่าเกือบ2 ปีได้แล้วนะคะ ซึ่งถ้าใครเคยดูคลิปปิงเมื่อก่อนหน้านี้ที่ปิงยังอยู่มหาลัยที่นู่นนะคะ ปิงเคยทำคลิปนึงเกี่ยวกับขนมของจีนนะคะ ก็คือคลิปนี้ เป็นขนมที่ปิงไปซื้อที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่นู่นนะคะ แล้วก็เป็นขนมที่ปิงชอบกินอะไรอย่างนี้เนาะ ตอนนี้ปิงอยู่เมืองไทยนะคะ ก็คิดถึงขนมจีนมากมาย ขอย้ำอีกทีว่าไม่ใช่ขนมจีนแกงเขียวหวานหรือแกงป่าใดๆ ก็คือขนมของจีน วันนี้ปิงเจอแหล่งที่สามารถซื้อได้ในเมืองไทยหรือว่าในกรุงเทพของเรานะคะ ก็เลยไปซื้อไปขนขนมทั้งหมดนี้มานะคะ เพื่อเอามารีวิวให้ทุกคนแล้วก็เพื่อปิงกินเองด้วย จริงๆแล้วก็คืออยากกินเองนั่นแหละ เราจะมาเริ่มอะไรกันก่อนดี มีทั้งส่วนของขนมกรุบกรอบ มีทั้งส่วนของเป็นน้ำต่างๆนานา และมีทั้งส่วนของแปลกที่ปกติแล้วปิงไม่ค่อยกินนะคะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่คนไทยสงสัยมาก จะบอกให้ว่าทุกคนที่เคยไปเมืองจีนนะคะ จะต้องมีคำถามนี้กับปิงเกี่ยวกับขนมสิ่งนี้แน่นอน จะเป็นอะไรนั้นรอก่อนนะคะ ก่อนเราจะไปเริ่มกัน อย่าลืมกด subscribe Roam2gether ของปิงนะคะ เพื่อคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ ใครอยากให้ทำคลิปอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วก็มาคุยกันนะคะ เลที่เมืองจีนเนี่ยเขาจะมีรสชาติแปลกๆออกมามากมายนะคะ ตามเทศกาลตาม season ต่างๆ ซึ่งแต่ก่อนมันก็จะมีเลรสโยเกิร์ต เลรสแตงกวาอะไรประมาณนี้นะคะ ที่ปิงเคยรีวิวไปตอนที่อยู่เมืองจีน ตอนนี้ก็มีรสใหม่ๆออกมานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าการที่ขนมจากจีนเนี่ยเขามาขายในเมืองไทยนะคะ มันก็อาจจะไม่ได้แบบตาม season เป๊ะๆขนาดนั้น แต่ว่ามันก็คือมีรสชาติแปลกๆที่เมืองไทยไม่มีนะคะ
Okay.
นั่นก็คือเรามาเริ่มกันที่รสแรกกันดีกว่านะคะ จีนจีนก็ต้องคู่กับอะไรจีนจีนนั่นก็คือเลรสเกาลัดอันนี้เลย ให้ดู อันนี้ก็คือเลรสเกาลัดนะคะ จะสังเกตได้ว่าตาโลโก้เลตรงนี้จะมีภาษาจีนด้วย มันก็คือเลจากเมืองจีนนั่นเองนะคะ เลรสเกาลัดมีใครอยากจะให้ชิมบ้างจะแกะมาชิมให้ มา เราจะมาแกะกัน อันนี้รู้สึกไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเหมือนเกาลัดหรือเปล่า หมายถึงว่ากลิ่นนะกลิ่น อ่ะให้ดูแผ่นเลนะคะคือเขามีอะไรไม่รู้สีชมพูจุดๆด้วยอ่ะเห็นป้าเลมันมีสีแดงๆจุดๆอ่ะเราก็จะชิม เหมือนเกาลัดไหมหรอ มันก็มีกลิ่นเกาลัดมีความหวานของเกาลัดแล้วก็มีกลิ่นอายของเกาลัดอย่างนี้ดีกว่าเหมือนประมาณว่ากินเลแล้วมีกลิ่นเกาลัด อย่างนี้แต่ว่าจะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่ปิงเคยกินนะคะเป็นเลรสแตงกวาเลรสโยเกิร์ตอะไรพวกเนี้ยคือมันเหมือนกินแตงกวากินโยเกิร์ตเลยจริงๆแต่แค่แบบเป็นแผ่นกรอบๆกินแตงกวายังไงให้ไม่มีประโยชน์เท่าแตงกวาอย่างนี้ดีกว่าคือเหมือนแตงกวามากเลยแต่ว่าแค่มันไม่มีประโยชน์เหมือนกับเรากินแตงกวาจริงๆอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะ
Okay.
ผ่านไปนะคะนี่เป็นเลรสเกาลัดซึ่งปิงรู้สึกว่ามันก็เหมือนเกาลัดอยู่ระดับหนึ่งถ้าใครชอบกินเกาลัดปิงว่าน่าจะชอบนะคะเลรสเกาลัดอันนี้ทุกอย่างตรงนี้ปิงซื้อที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนนะคะคือที่ปิงรู้ๆแล้วปิงเคยไปมานะปิงเคยไปมา2ที่นะคะก็คือที่เยาวราชแล้วก็ที่ห้วยขวางโอเคเราไม่ได้ได้สปอนเซอร์จากซุปเปอร์มาร์เก็ตใดๆนะคะทุกอย่างก็คือซื้อเองจ่ายตังเองทั้งหมดเราไปที่รสต่อไปกันนะคะที่เป็นเลรสแปลกๆวันนี้ปิงซื้อเลรสแปลกๆมา3รสก็คือซากุระ อันนี้นะคะเป็นเลรสซากุระ จะบอกว่ารุ่นนี้รู้สึกว่ามันเป็นรุ่นเดียวกับเกาลัดนะเพราะว่าแผ่นๆมันมีแบบจุดๆสีแดงๆเหมือนกันเราจะแกะเลย โอ๊ย อันนี้กลิ่นคือได้อยู่เราจะชิมนะคะอ่ะแผ่นๆมันก็มีเป็นแบบจุดๆเหมือนกันเลยจุดๆแดงๆ ถามว่าซากุระกับเกาลัดอันไหนอร่อยกว่าปิงชอบซากุระมากกว่านะคะแต่ว่าเอาจริงๆว่าก็ไม่เคยกินซากุระเนาะ <laughs> ก็รู้สึกว่ามันมีความอมเปรี้ยวๆนิดนึงแล้วก็หอมๆซากุระมากคือจะบอกว่าเนี่ยเคี้ยวกลืนลงไปแล้วใช่ไหมกลิ่นซากุระอะเต็มปากเลยนะคะอ่ะไม่พูดเยอะต่อไปอันนี้ปิงซื้อมาห่อละ70 บาทนะคะอันนี้เป็นเลห่อละ70 บาทถามว่าแพงไหมก็แพงอยู่แต่ว่าเป็นรสชาติที่ไม่มีขายในเมืองไทยนะคะหมายถึงว่าไม่มีขายตามแบบตลาดเมืองไทยทั่วไปต้องไปแบบตามตลาดเมืองจีนซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนอะไรอย่างนี้ต่อไปรสลิ้นจี่นะคะเลรสลิ้นจี่
Okay.
แกะไม่ออก โอ้โหกลิ่นลิ้นจี่เหมือนแบบระเบิดขึ้นมาแบบตูมแกะออกมาปุ้งตูมอย่างเงี้ยคือกลิ่นลิ้นจี่แรงมาก โอ้โห
Run.
กลิ่นเหมือนลูกอมลิ้นจี่อะเราจะชิมนะคะอันนี้น่าจะเป็นแบบคอลเลกชันเดียวกันกับ2รสเมื่อกี้เพราะว่ามันมีจุดๆสีแดงๆบนแผ่นเหมือนกัน เหมือนลูกอมลิ้นจี่อันนี้เหมือนลิ้นจี่แต่ถ้าถาม3อันว่าปิงชอบอันไหนแล้วก็กลิ่นแรงที่สุดแบบกลิ่นเหมือนที่สุดนะคะจะเป็นซากุระอันดับแรกรองลงมาจะเป็นลิ้นจี่แล้วก็ลงมาจะเป็นเกาลัดคือแบบมันกลิ่นติดปากจริงๆอ่ะคือถ้าใครชอบกินลิ้นจี่ชอบกินซากุระชอบกินเกาลัดอ่ะคือเวลาที่กินอะไรพวกเนี้ยเคี้ยวเข้าไปคำแรกมันอาจจะไม่ได้เหมือนมากใช่ป่ะแต่พอกลืนเลลงไปแล้วอ่ะกลิ่นมันแบบตลบอบอวนในปากมากเลยอ่ะแบบในปากนี่คือแบบตีกันแล้วเกาลัดลิ้นจี่ซากุระตีกันแล้วนะคะขอกินน้ำก่อนกลิ่นตีกันมาก ต่อไปเป็นสิ่งที่เราชอบเราอยากแกะห่อนี้มากเพราะเราอยากกินนะคะอันนี้มันก็เป็นขนมเหมือนเลนะคะแต่เป็นของเมืองจีนเนาะข้างบนนี้มันเขียนว่าโออิชิเห็นปะภาษาจีนนะคะมันจะเป็นช่างเห่าเจีย ปิงชอบกินนี้อยู่แล้วอันนี้เป็นรส sweet and spicy นะคะจริงๆอ่ะอันนี้มันจะมีอีกอันนึงที่เป็นรสมะเขือเทศแต่ว่าเหมือนตอนที่ปิงไปซื้ออ่ะน่าจะหยิบผิดมา <laughs> คือจริงๆตั้งใจจะซื้อรสมะเขือเทศนะแต่ว่ารสนี้ก็อร่อยอันนี้มันเป็นเถียนล่าโขเว่นะคะก็คือเป็นแบบ sweet and spicy flavor
Okay.
อันนี้แกะ อันนี้คืออร่อย คือจริงๆอ่ะตามตรงนะคะปิงเป็นคนที่ไม่ได้ชอบกินขนมเลที่มันรสชาติแบบแปลกประหลาดมากมายอะไรเงี้ยแบบเหมือนเช่นแตงกวาอย่างเงี้ยปิงไม่ชอบกินแตงกวาเราก็จะไม่ชอบกินเลแตงกวาแต่คนที่ชอบกินแตงกวาอย่างเช่นพี่สาวปิงเนี่ยเขาก็จะชอบกินเลแตงกวามากเลยเขาบอกว่ามันสดชื่นนะคะกินแล้วมันรู้สึก fresh อะไรอย่างเงี้ยแต่เราเป็นคนชอบอะไรแบบเข้มข้นหวานเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นเลปกตินะคะ อร่อย จะสังเกตได้ว่าห่ออื่นเนี่ย ชิมแล้วจบ ห่อนี้คือเหมือนมากินให้ดู มันมีความแบบกินแล้วหยุดไม่ได้อะ โอเคจะไปต่อละ อันนี้ไม่แพงด้วยนะน่าจะไม่ถึง70 บาทไม่แน่ใจนะคะว่าซื้อมาห่อเท่าไหร่ขนมรสต่อไปที่เป็นบริษัทเดียวกับห่อเมื่อกี้นี้แล้วเรารู้สึกว่ามันอร่อยดีนะคะมันจะเป็น honey butter นี่ให้ดู อันนี้จะเป็นขนมรส honey butter นะคะเป็นเลรส honey butter ซึ่งจริงๆอันนี้ปิงเคยกินอยู่แล้วคือจะมีแค่3ห่อแรกที่ปิงไม่เคยกินนะคะส่วนที่เหลือปิงเคยกินมาหมดแล้วนะอันนี้นะคะรสชาติจะเป็นเหมือนแบบเหมือนเวลาเรากินเข้าไปมันจะหอมน้ำผึ้งบวกกับหอมเนยแล้วมีความมันๆของเนยไม่ใช่มันน้ำมันนะแต่มันๆเหมือนแบบออกแนวเหมือนของหวานกับของเค็มมาผสมกันอะเหมือนเบเกอรี่อะไรพวกนี้นิดนึงเหมือนแบบเป็นความแบบน้ำผึ้ง butter นิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยจะออกมาเป็นอันนี้มันจะแบบหอมหวานมันปิงเชื่อว่าทุกคนจะชอบเพราะว่าอันเนี้ยในเมืองไทยไม่ค่อยมีรสชาติแบบนี้ขายนะคะอันนี้ลองไปซื้อทานดูกันได้นะคะรสชาติ
Okay.
honey butter ของช่างเฮาเจียใครเบื่อขนมกันแล้วบ้างอย่าเพิ่งเบื่อขนมกำลังจะไปอย่างอื่นให้ต่อนะคะอ่ะต่อไปอันนี้เป็นย่าถูโต้นะคะก็คือเป็นขนมนั่นแหละทรงเหมือนปาปริก้าแต่ว่าปาปริก้าเป็นทรงกลมอันนี้เป็นทรงเหลี่ยมนะคะแต่ว่ารสชาติจะไม่เหมือนกันอันนี้จะออกแนวแบบมันไม่ได้กรอบกรึบๆเหมือนเลนะคะเพราะว่ามันเป็นแบบ potato เนาะแล้วก็อันนี้เป็นรสชาติมะเขือเทศนะคะจริงๆเนี่ยมันมีหลายรสชาติมากแต่ว่ารสชาติที่มินชอบที่สุดของอันนี้นะคะก็คือรสชาติมะเขือเทศซึ่งมันจะอมเปรี้ยวๆนิดนึงแล้วก็อมหวานๆนิดหน่อยคือมันน้อยมากอะรสชาติแบบปลายลิ้นนิดเดียวนะคะแต่ว่าอร่อยเคี้ยวแล้วแบบมันมากเวลาดูหนังนี่คือแบบ Family Pack ก็ไม่พอนะคะอันนี้คืออร่อยที่เมืองจีนเนี่ยห่อหนึ่งอยู่ไม่กี่บาทอันนี้เหมือนปิงเคยรีวิวไปแล้วนะที่คลิปตอนที่ไปอยู่ที่เมืองจีนนะคะไม่คิดว่าจะมีมาขายที่เมืองไทยเราก็เลยซื้อมาเพราะเราจะกินนะคะ อันนี้ อร่อยนะทุกคนต่อไป มาเราจะไปกันที่น้ำกันก่อนจะบอกว่ามีน้ำตัวหนึ่งที่ปิงไปเจอมาที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนนะคะก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะคะมันเป็นแบบคือปิงไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันเป็นน้ำอะไรแต่คือมันเป็นสองฝั่งเห็นปะคือฝั่งหนึ่งอ่ะมันเป็นโยเกิร์ตตรงนี้นะคะมันจะเป็นโยเกิร์ตแบบน้ำคือที่เมืองจีนอ่ะโยเกิร์ตเขาจะไม่ได้ข้นๆเหมือนบ้านเรานะมันจะเป็นแบบน้ำๆหน่อยอันนี้นะคะมันก็คือจะเป็นน้ำเกรปฟรุตสีเนี้ยฝั่งเนี้ยก็เป็นน้ำเกรปฟรุตนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโยเกิร์ต มันเป็นแบบสองฝั่งคือมันไม่เขย่ารวมกันนะทุกคนมันเป็นแบบแบ่งสองข้างอะแล้วจะบอกว่าข้างบนนี้มันเป็นปากให้กินน้ำใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยปิงก็กำลังสงสัยอยู่ว่ามันสามารถแบบกินทีละฝั่งได้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมาลองหมุนดูก่อนเนี่ยมันแบบ มันให้กินทีละฝั่งนะคะอย่างเช่นแบบเราอยากกินโยเกิร์ตแล้วก็แบบเทโยเกิร์ตเราจะมาเทให้ดูกันด้วย
Okay.
แล้วเราก็จะมาชิมนะเพราะว่าจริงๆอะตื่นเต้นมากเราไม่เคยเห็นแบบนี้คือจริงๆที่เมืองจีนอาจจะมีแต่ว่าปิงไม่เคยคิดที่จะซื้อมาทานอะไรอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ไม่ได้สังเกตว่ามันมีไหมแต่ว่าพอเราไปเดินที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนนะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบไอเดียมันดีนะมันแบ่งเป็นสองฝั่งแบบนี้ก็คือแบบอยู่ดีๆอยากจะกินโยเกิร์ตแล้วก็แค่หมุนหัวข้างบนไปกินโยเกิร์ตหรือถ้าอยู่ดีๆอยากจะกินฝั่งน้ำผลไม้อย่างเดียวไม่อยากกินโยเกิร์ตฉันก็แบบหันไปกินน้ำผลไม้อย่างเดียวอะไรเงี้ยคือแบบเราอยากจะกินสองน้ำในหนึ่งวันแต่แค่แบบไม่อยากพกสองขวดอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะเราจะทำการเทให้ทุกคนดูนะคะแต่ก่อนจะเทเราต้องเปิดฝานี้ก่อนเนี่ยคือพอเปิดข้างในมามันก็จะเป็นซีลมาแบบนี้นะคะเราจะแกะก่อน เราจะแกะทั้งสองข้างเลยนะเพราะว่าเราอยากรู้ว่า เวลามันเทอ่ะคือมันออกมาพร้อมกันหรือว่าอะไรยังไงโอเคตอนนี้เราได้ทำการเปิดน้ำทั้งสองฝั่งแล้วนะคะเราก็จะปิดฝาลงไปเราก็จะดูก่อนว่า จริงๆมันเทแบบคนละฝั่งจริงๆทุกคนอะเทฝั่งโยเกิร์ตให้ดูก่อน เห็นปะ มันออกมาแต่โยเกิร์ตเนี่ย อ่ะเปลี่ยนใจแล้วเราไม่อยากกินโยเกิร์ตเอาเราชิมก่อน ก็เป็นโยเกิร์ตผลไม้อะเป็นโยเกิร์ตผลไม้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนฝั่ง หมุนนางมาอีกทางหนึ่งนะคะเพื่อที่จะเท น้ำผลไม้อย่างเดียว เห็นป้านางก็ออกมาแต่น้ำผลไม้อย่างเดียวอ่ะเก๋กูดมาก
Wow.
อร่อย เกรปฟรุตนี่ก็คืออร่อยคือมันจะเป็นน้ำผลไม้แบบไม่หวานมากนะคะก็เป็นน้ำผลไม้แบบกินเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะมาลองดูว่าถ้าเราจะเทสองฝั่งพร้อมกันอย่างนี้ได้ไหมเราก็จะหมุนนางไว้ตรงกลาง ได้ เอ้ยนางออกมาแบบผสมกันเห็นปะ เก๋มากจะบอกว่าจริงๆเมื่อก่อนมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะที่ปิงเคยเห็นนะที่เมืองจีนเขาทำเป็นแบบชาไข่มุกแบบสองฝั่งอะคือเป็นแก้วสองฝั่งแบบนี้แหละแล้วก็เราสามารถแบบดูดฝั่งไหนก็ได้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เขาทำมาเป็นขวดแล้วค่ะ ดีมากเลยอ่ะน่ารักขวดนี้ปิงไม่แน่ใจนะราคาเท่าไหร่จะไม่ได้แล้วที่ซื้อมาก็ไปลองชิมกันได้นะคะแล้วที่มีกิมมิคมากกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะตรงนี้ที่เป็นรูป ตรงนี้นะคะที่เป็นรูปปลา2ตัวเนี่ยมันคือสัญลักษณ์ของราศีมีนนอกจากที่มันจะแบ่ง2ข้างเราจะได้กิน2น้ำใน1ขวดแล้วนั้นแล้วสามารถดูตามราศีได้ด้วยว่าเราราศีอะไรเรากินน้ำอะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปีนี้ราศีมีนนะคะเราก็เลยซื้อเป็นรสชาติราศีมีนมานั่นเองมีเรื่องราวไม่ใช่ซื้อมาซีซัวนะเรามีเรื่องราวทุกอย่างเลยต่อไปนะคะเราจะมาให้ดูกันสิ่งที่เป็นอะไรที่ไม่เหมือนบ้านเรานะคะนั่นก็คือไส้กรอกของจีนนั่นเองซึ่งไส้กรอกของจีนแบบนี้นะคะถ้าทุกคนเคยไปจีนเนี่ยจะรู้ว่ามันมีหลายแบรนด์มากแต่ที่ปิงซื้อมาอันนี้นะคะจะเป็นแบรนด์ที่ปิงกินบ่อยๆแล้วก็ที่เมืองจีนเนี่ยขายกันค่อนข้างเยอะมันก็คือเป็นแบรนด์รูปสิงโตนะคะเป็นสีแดงแบรนด์รูปสิงโตเป็นไส้กรอกซึ่งที่เมืองจีนเขาเรียกกันว่าไส้กรอกแต่บ้านเราจริงๆแล้วมันเหมือนแฮมนะคะมันเหมือนเป็นแฮมแล้วก็มันสามารถแกะออกมาแล้วกินได้เลยจะบอกให้จะแกะให้ดูคือตอนที่ปิงเรียนม.ปลายอ่ะปิงกินอันนี้บ่อยมากเพราะว่าอะไรรู้ป่ะถามว่าแบบเราชินไหมแรกๆก็ไม่ชินนะคือรู้สึกว่ารสชาติมันแปลกแต่ว่าพอไปสักพักหนึ่งอ่ะเราไปใส่มาม่าอะไรเงี้ยคือมันไม่มีทางเลือกอ่ะ เราไม่สามารถแบบมีไส้กรอกที่เอาไปอุ่นร้อนได้เหมือนในเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องซื้อแบบนี้นะคะแล้วก็แบบ จิกออกมาแล้วก็กัดเอาเนี่ยเดี๋ยวแกะให้ดูคือเมืองจีนอ่ะเขาชอบทำอะไรที่มันเหมือนแบบแกะแล้วกินได้เลยอ่ะสังเกตปะพวกแบบขาไก่พวกอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อันนี้ปิงก็เลยจะมาอธิบายให้ฟังนะคะเพราะว่าปิงโดนคำถามมาเยอะมากว่าเวลาที่ปิงอยู่จีนแล้วเหมือนแบบเพื่อนมาหาหรือว่ามีแบบใครๆมาหาอะไรอย่างงี้นะคะหรือว่าเคยเจอคนไทยอะไรเงี้ยเขาก็จะถามว่าอันนี้คืออะไรอ่ะอะไรอย่างเงี้ย มันคือไส้กรอกนะคะแล้วก็เวลาแบบเราไปเที่ยวตามสถานที่อ่ะมันจะมีร้านขายไส้กรอกย่างใช่ปะ ร้านไส้กรอกย่างตรงนั้นอ่ะมันก็จะไม่ใช่ไส้กรอกเหมือนบ้านเราอ่ะมันจะเป็นรสชาติไส้กรอกที่บางคนก็จะบอกว่ามันแปลก อะไรอย่างเงี้ยคือคนไม่ชินก็จะบอกว่ามันแปลกนะคะเหมือนแบบมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของมันอะไส้กรอกของเมืองจีนอะจะให้ดูว่าความแปลกของมันคืออะไรคือใครที่อยากรู้นะคะใครที่แบบยังไม่เคยไปเมืองจีนแล้วอยากจะรู้ว่าเอ้ยมันแปลกยังไงหรือว่าอยากลองชิมนะคะไปซื้อได้อันนึงไม่กี่บาท15 บาทมั้งอันนี้ให้ดูแล้วก็จะฉีกนางออกมานะคะมันก็จะเป็นไส้กรอกรูปหน้าตาแบบนี้เลย นี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเนี่ยมันเป็นไส้กรอกแบบนี้คือแบบกัดไปเสร็จปุ๊บมันก็จะสามารถกินได้เลยเนี่ยมันกินได้เลยนะแบบคนจีนส่วนใหญ่เขาจะชอบกินแบบตอนที่ไปนั่งรถไฟหรือว่าพกมาม่าไปเขาจะพกอันนี้ไปอันหนึ่งเพื่อที่ว่าเขาจะได้แบบใส่ไปในมาม่ากินได้นะคะจะไม่ใช่แค่เส้นอย่างเดียวซึ่งจะบอกว่าใครไม่เคยกินก็ลองไปทานดูแต่ถามปิงสำหรับปิงนะคะปิงรู้สึกว่าตอนม.ปลายกินได้อยู่แต่พอมาหลังๆอ่ะก็ไม่ค่อยได้กินแล้วก็ไม่ค่อยได้ชอบเท่าไหร่ซึ่งถ้าใครไปเมืองจีนก็ต้องลองดูมันเป็นวัฒนธรรมที่คนจีนเนี่ยเขากินกันมาตั้งแต่เด็กๆมันเป็นเหมือนแฮมอ่ะมันเป็นเหมือนแฮมก้อน
Okay.
ที่เขามาเป็นทำเป็นแท่งอะไรเงี้ยแต่บ้านเขาเรียกว่าเป็นไส้กรอกนะคะแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นแบบน่าจะเป็นสีเหลืองมั้งมันจะเป็นไส้กรอกข้าวโพดซึ่งมันเป็น signature ของเมืองจีนเลยไส้กรอกข้าวโพดเนี่ยจะค่อนข้างจะอร่อยนะคะอ่ะต่อไปสิ่งที่ปิงกินบ่อยมากกินเป็นร้อยร้อยลูกแล้วมั่นใจเลยก็คืออันนี้ มันก็คือไข่สมุนไพรนะคะ ซึ่งถ้าอยู่จีนเนี่ยบางทีเวลาปิงกินมาม่าปิงจะซื้ออันเนี้ยหนึ่งอันแล้วก็ใส่ไปในมาม่าใช่ปะแล้วมันก็จะร้อนพร้อมกับมาม่าเรา แต่ว่าตอนอยู่เมืองจีนอ่ะมันจะมีขายเป็นแบบข้าวต้มสดๆมันจะเป็นไข่ลูกๆสีดำๆต้มสดๆขายฟองนึงประมาณ 1.5 หยวนอะไรประมาณนี้ก็ไม่ถึง 10 บาทนะคะ 7-8 บาทประมาณนี้ มันเป็นไข่ที่มีรสชาติมันไม่ได้เหมือนไข่พะโล้นะมันเป็นแบบไข่สมุนไพรแบบมีความเค็มๆอะไรอย่างเงี้ย แต่สีสันมันอาจจะคล้ายๆไข่พะโล้ใช่ปะแต่ว่าจริงๆมันแบบรสชาติไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ลองไปซื้อดูอันนี้รู้สึก10
Okay.
บาท 15 บาทเนี่ยแหละในซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนที่เมืองไทยมีขายนะคะปิงชอบมากเอาอันนี้ใส่ไปในมาม่าอร่อยมากเลยโอเคต่อไป เราจะมาอธิบายถึง3สิ่งนี้ทา ให้ดูก่อน มันก็คือ จะบอกก่อนว่าที่ปิงอยากจะมาอธิบาย3อย่างนี้ในคลิปนี้นั้นนะคะเพราะว่าคนไทยหลายคนสงสัยมากว่ามันคืออะไรให้ดูอันนี้ก่อนมาทีละอันเนี่ยเห็นป่ะในรูปมันคือตีนไก่ซึ่งคนไทยเรานั้นไม่มีการที่แบบว่าเอ้ยมีอะไรตีนไก่แกะแล้วกินได้เลยมันไม่มีแต่ว่าเมืองจีนเขามีนะคะเขาทำเยอะมากอะไรพวกอย่างเงี้ยที่ปิงบอกว่าแบบคนจีนอ่ะชีวิตเขาเร่งรีบด้วยเนาะอันนี้ปิงคิดเองนะว่าแบบชีวิตเขาเร่งรีบด้วยแล้วก็เหมือนแบบเขากินอะไรสำเร็จรูปค่อนข้างเยอะอย่างเช่นแบบเขาต้มมาม่ากินแบบมาม่ากระป๋องอ่ะคือเขาก็ซื้ออันนี้หนึ่งอันเพื่อใส่ไปในมาม่าแล้วกินได้เลยเหมือนอย่างเช่นไข่ที่ปิงทำหรืออย่างเช่นไส้กรอกที่พูดไปเมื่อกี้เอ้ยลืมหยิบมาม่ากระป๋องมาเดี๋ยวอินเสิร์ตรูปให้ตรงนี้เป็นมาม่ากระป๋องที่ปิงชอบมากคือมาม่ากระป๋องของจีนเป็นอะไรที่กินแล้วสะใจแล้วเส้นเขาแบบอร่อยอะเส้นเขาเหมือนแบบเป็นเส้นเรียบๆซึ่งคนจีนเขากินมาม่ากันเยอะมากแล้วมันก็เลยมีผลิตภัณฑ์อะไรพวกนี้เพื่ออำนวยความสะดวกพร้อมกับมาม่านั่นเองนะคะอันนี้ก็คือตีนไก่มันเป็นตีนไก่สไปซี่นะทุกคนแต่ตัวปิงเองเนี่ยปิงไม่ค่อยได้ชอบนะคะที่เป็นแบบนี้แต่คือคนจีนเนี่ยเขากินกันเป็นเรื่องปกติแล้วคนไทยเวลาไปเห็นเนี่ยก็จะสงสัยว่ามันคืออะไรนั่นเองจะแกะมาให้ดูเลยว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ฉีกนะคะอันนี้คือแบบแกะแล้วกินได้เลยนะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นแบรนด์ดังนะที่ปิงซื้อมาเนี่ยเป็นแบรนด์ที่แบบโอเคเลยที่ปิงอ่ะเคยเห็นที่เมืองจีนแล้วก็แบบปิงเห็นคนกินกันแต่ถามว่าปิงกินไหมปิงก็ไม่ค่อยได้กินนะเอาตามตรงจริงๆ3สิ่งนี้ที่ซื้อมาเนี่ยเพราะว่าตั้งใจจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังว่ามันคืออะไรนะคะเผื่อใครที่แบบกำลังจะไปจีนหรืออยากจะไปจีนเวลาไปถึงเนี่ยจะได้รู้ว่าเอ้ยของอันนี้ฉันเคยเห็นมาในคลิปพี่ปิงแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันคืออะไรฉันรู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าใครไปก็แนะนำให้ชิมนะเพราะปิงอะอยู่เมืองจีนมาตั้งแต่แบบม.ปลายใช่ปะซึ่งตอนนั้นอะก็ได้ชิมมาทุกอย่างแล้วแล้วก็คือรู้เลยว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะคะอ่ะแกะให้ดูก่อนไม่พูดเยอะนี่เห็นปะ
Okay.
มันเป็นตีนไก่เลยแม่ เนี่ยมันเป็นตีนไก่ที่สามารถแบบจับแล้วกินได้เลยนะทุกคน เนี่ย เห็นปะ มันเป็นของสำเร็จรูปอย่างหนึ่งที่เหมือนมาม่านะคะนั่นแหละก็ที่ซื้อมาเนี่ยตั้งใจจะมาอธิบายทุกคนฟังแหละว่ามันคืออะไรนะคะเวลาที่ใครไปแล้วอยากจะชิมเนี่ยจะได้ซื้อมาชิมกันได้อ่ะอันนี้เป็นรากบัว รากบัวพร้อมทานนะคะก็คือแกะออกมาแล้วก็ทานได้เลยคือบ้านเราอ่ะมันจะมีแบบพวกที่เป็นอย่างนี้แต่มันจะเป็นของดองใช่ปะอันนี้มันก็มาแล้วแต่นะคะว่าอันไหนเป็นดองไม่ดองอะไรเงี้ยแล้วแต่มันก็คือแกะแล้วก็กินได้เลยอันนี้เป็นรากบัวสำเร็จรูปเขาก็บอกว่ามันกรอบด้วยคือต่อให้ใส่ถุงอย่างนี้ก็กรอบเขาบอกนะคะแล้วก็อันนี้ จะบอกว่าอันนี้เป็นอย่างเดียวที่ปิงกินเพราะว่ามันคือโปรตีนเกษตรเห็นปะเส้นๆข้างล่างเนี่ย ซึ่งแต่ละแบรนด์เนี่ย packaging เขาจะไม่เหมือนกันบางแบรนด์ก็จะเป็น packaging ใสๆที่แบบมองเห็นข้างในเลยนะคะแต่ว่าบางแบรนด์ก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่ารสชาติส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นหวานเผ็ดประมาณนั้นหรือบางอันก็จะเผ็ดๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่รสชาติที่เขาทำนะคะถ้าใครเห็นว่ามันเป็นเส้นๆเป็นแบบแป้งๆอะไรอย่างเงี้ยมันคือโปรตีนเกษตรนะคะแล้วมันจะมีความแบบหยุ่นๆเหนียวๆอร่อยๆนะคะปิงก็เลยชอบกินมันคล้ายๆแบบปลาหมึกแต่ว่าไม่ใช่ปลาหมึกอ่ะ แล้วก็แบบกินเล่นได้อะไรได้อร่อยโอเคผ่านไปนี่คือสิ่งที่เป็นของสำเร็จรูปของเมืองจีนที่เราจะเจอกันบ่อยมากนะคะแล้วก็ถ้าใครที่ไปเมืองจีนเนี่ยอยากจะลองชิมดูก็สามารถซื้อชิมได้หรือว่าตอนนี้อยู่เมืองไทยนะคะไปไหนไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมก็ไปที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนนะคะสามารถซื้อได้แต่ณตอนนี้มีโควิดนะคะก็ทุกคนก็ดูแลตัวเองอยู่บ้านรอให้มันแบบสถานการณ์ดีขึ้นก่อนแล้วก็ค่อยไปซื้อก็ได้นะคะต่อไป ที่เราภูมิใจนำเสนอเพราะเรารู้สึกว่ามันน่าสนใจนะคะนั่นก็คือมันคือเยลลี่รสชานมไข่มุกนะคะแล้วก็เยลลี่รสมะม่วงนั่นเองเดี๋ยวเราจะชิมรสชานมไข่มุกกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้นั้นอยากกินชานมไข่มุกอยู่พอดีเลยเราก็เลยจะแกะกินนะรสชานมไข่มุกนะคะอันนี้ซื้อมาจากที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนนะคะ ให้ดูเทออกมามันจะเป็นลูกอมแบบนี้ เป็นลูกอมแบบนี้นะคะเราจะกิน1เม็ดเราอยากรู้มันเป็นเยลลี่อ่ะเขาบอกว่ามันเป็นเยลลี่ปิงก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะ มันเหมือนชานมไข่มุก brown sugar ข้างนอกนะคะตรงที่น้ำตาลมันเป็นเหมือนแบบเป็นชานมรส brown sugar กัดเข้าไปอะข้างในมีเยลลี่อีกชั้นหนึ่งคือเป็นแบบเหนียวเหนียวอีกชั้นหนึ่งข้างในใครชอบกินชานมไข่มุกไปลองอันนี้ห่อหนึ่ง15
Okay.
บาทเองมั้งเฮถังเจนจูไหนชานี่ brown sugar นะคะมีรสช็อกโกแลตนิดนึงอะไปลองชิมกันได้15 บาทอันนี้เป็นช่วงที่ชิมของใหม่รีวิวของแปลกนะคะต่อมาหลังจากนี้ก็คือจะเป็นน้ำเราจะมารีวิวน้ำกันต่อ2อันนี้เป็นน้ำที่แนะนำมากๆนะคะขอบอกอ่ะให้โชว์ให้ดูก่อน นี่จะเป็นน้ำที่แนะนำมากๆจะบอกว่ามันไม่ได้มีแค่2รสนะคะแต่ปิงซื้อมาแค่2รสแต่จริงๆอ่ะมันมีแบบ 4-5 รส6รสเลยใครที่อยู่เมืองจีนอย่างเงี้ยสามารถเจอน้ำพวกนี้ได้เนี่ยในซูเปอร์มาร์เก็ตในลอสันในแฟมิลี่มาร์ทหรือว่าจะเป็นตู้กดน้ำตามสถานที่ต่างๆนะคะตอนนั้นจำได้เลยว่าคุณน้าที่บ้านเนี่ยไปหาที่เซี่ยงไฮ้แล้วก็การจะนั่งรถไฟข้ามเมืองไปหนานจิงนะคะแล้วก็กดน้ำอันนี้แหละให้เขากินเขาบอกว่าอร่อยจะบอกว่ามันอร่อยทุกรสเลยมันจะมีหลายรสมากมีรสแบบชามะลิน้ำผึ้งชาอูหลงอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งรสเนี่ยมันจะมีประมาณ 2-3 ส่วนผสมในขวดเดียวนะคะอันนี้จะมีกุหลาบลิ้นจี่แล้วก็ชาแดงอันนี้จะเป็นรสชาติกุหลาบลิ้นจี่ชาแดงนะคะอร่อยหอมๆนะคะคือจะบอกว่าชาของแบรนด์นี้หอมมากปิงรู้สึกว่าคนจีนเนี่ยชอบกินน้ำขวดๆแบบเนี้ยน้ำชาขวดๆเวลาแบบไปเรียนอะไรเงี้ยอันนี้นะคะอันนี้จะเป็นรสเกรปฟรุตมะลิอันนี้จะหอมมากไปลองชิมกันดูได้อันนี้มีขายนะคะมีทุกรสเลยขาย อร่อยใครที่ชอบชาผลไม้อ่ะคือแนะนำเลยไม่หวานจนเกินไปทานได้ตลอดไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็อร่อยคือแช่ตู้เย็นแล้วออกมากินเลยอร่อยมากต่อไปนะคะคือตัวนี้นั่นก็คือน้ำบ๊วยส่วนเหมยทางนะคะ ตัวนี้น้ำบ๊วยนะคะส่วนเหมยทาง คือเวลาที่แบบพ่อบินไปเมืองจีนต้องกินอ่ะคือเขากินทุกวันเลยนะส่วนเหมยทางเป็นแบบน้ำบ๊วยอร่อยมากเป็นน้ำบ๊วยที่แบบเข้มข้นแล้วก็ไม่หวานคือหอมอะไรอย่างเงี้ยดีน้ำบ๊วยแล้วก็จริงๆแล้วน้ำที่ปิงชอบนะคะจะมีอีก2ตัวก็คือหวังเลาจีซึ่งเดี๋ยวนี้ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันแล้วเพราะว่าในร้านอาหารจีนหลายๆร้านเนี่ยเขามีขายแล้วนะคะก็คือมีหวังเลาจีกับตงกัวช้าแปะรูปให้ตรงนี้ปิงก็เลยไม่ได้ซื้อมารีวิวนะคะเพราะปิงรู้สึกว่าทุกคนน่าจะเจอกันบ่อยแล้วต่อไปใครที่อยากดูรีวิวแบบขนมจีนจริงๆที่ปิงซื้อที่เมืองจีนนะคะสามารถไปดูได้ที่คลิปนี้นะปิงทำให้เมื่อนานมากมาแล้วตั้งแต่อยู่เมืองจีนเลยต่อไปนะคะจะเป็นตัวนี้
Okay.
อันนี้ก็เป็นของใหม่ที่ปิงเห็นมาในซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนอีกแล้วนะคะตัวนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆเยลลี่มันไม่ได้เป็นเยลลี่โดยตรงอ่ะก็คือกินแล้วก็ดูดเข้าไปอย่างเงี้ยดูดเข้าไปนะคะอันนี้เป็นรสชาติไข่มุกนะคะแล้วก็อันนี้เป็นรสมะม่วงสาคูนะคะเราจะมาชิมรสชาติไข่มุกกันว่าเป็นยังไง แกะแล้วก็ดูดได้เลย โอ้ยอันนี้หอมชานมไข่มุกมากเลย อันนี้อร่อยมากคือมันเป็นแบบน้ำใสๆใช่ป่ะแล้วก็มีเยลลี่อยู่ข้างในเยลลี่เหมือนไข่มุกอะไข่มุกบุบๆอะ เป็นเหมือนที่ดูดๆอะเป็นเยลลี่ดูดๆนะคะดูดเข้าไปแล้วก็แบบมันมีรสชาติไข่มุกอร่อยมากจำราคาไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าไม่น่าแพงประมาณ15 บาทโอเคต่อไป จะเป็นน้ำอันนี้ อันนี้ปิงก็เห็นมานะคะในร้านซูเปอร์มาร์เก็ตจีนเหมือนกันมันคือเป็นน้ำชาแล้วก็ข้างในอ่ะมี brown sugar ที่มันมีเขาบอกว่ามันมีไข่มุกแล้วก็มีเป็นถั่วแดงนะคะซึ่งน่ากินมากก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไงไปติดตามใน IG นะคะเดี๋ยวตอนเทน้ำร้อนใส่เนี่ยแล้วเดี๋ยวจะมาบอกกันใน IG Instagram อันนี้เลยไปติดตามกันนะคะใครอยากพูดคุยกับปิงก็ไปติดตาม Instagram อยู่ดีๆรีวิวขนมก็ tie-in Instagram ของตัวเองได้ด้วยนะคะอ่ะอันนี้ดูน่ากินมากแต่จริงๆจะบอกว่าปิงเนี่ยเป็นคนที่กินอะไรอย่างนี้ที่เมืองจีนอยู่แล้วนะเมืองจีนนะมันจะมีแบบเป็นชานมเป็นถ้วยแบบนี้แล้วก็ข้างในมีไข่มุกเป็นไข่มุกแบบแห้ง เราเททุกอย่างลงไปแล้วก็ใส่น้ำร้อนใช่ไหมคะเราก็จะได้กินชานมไข่มุกร้อนๆในแก้วแบบนี้แต่ว่าในเมืองไทยไม่มีขายนะคะเมืองไทยมีขายแบรนด์เดียวกันแต่ว่าไม่มีไข่มุกลองชิมกันได้หรือใครอยากจะชิมชานมที่ปิงเคยทานนะคะในร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนก็มีขายเหมือนกันเป็นถ้วยๆแบบนี้แหละทุกคนลองไปดูมันมีหลายรสชาติมากรสชาติสตรอเบอรี่รสชาติเผือกรสชาติชานมอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายต่อไปนะคะของจีนอีกอย่างเช่นเดียวกันอันนี้ก็ซื้อมาจากในซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนทั้งคลิปนี้ก็คือซื้อจากซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนนะอ่ะโอเคอันนี้เป็นโยเกิร์ตนะคะก็อร่อยดีคือโยเกิร์ตบ้านเราอย่างที่บอกว่ามันจะแบบเหนียวๆใช้ช้อนตักใช่ปะแต่ว่าอันนี้จะเป็นโยเกิร์ตแบบใช้หลอดดูดคือเมืองจีนส่วนใหญ่จะเป็นโยเกิร์ตใช้หลอดดูดหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นถ้วยหรือจะเป็นแบบนี้ก็ใช้หลอดดูดหมดเลยอันนี้ก็เป็น Greek flavor โยเกิร์ตนะคะก็ลองซื้อชิมกันได้ปิงว่าอร่อยดีต่อไปอย่างสุดท้ายที่เราจะมารีวิวในวันนี้ นั่นก็คือขน อันนี้นะคะ มันคือไม่ใช่เลแต่มันเป็นของยี่ห้อเลมันคือมันแก้วปิงเคยทานแล้วนะมันเป็นแผ่นๆแล้วก็แบบมันเป็นกรอบๆนะคะรสมะเขือเทศอร่อยมากทุกคนลองมาชิมดูเห็นปะคืออันนี้ได้ปริมาณเยอะมากแล้วที่มันแปลกกว่าเล รสชาติมะเขือเทศธรรมดานั่นก็คือเขาใช้มันแก้วนะคะหรือว่าภาษาจีนเรียกว่าชานเย่านั่นเองนะคะแล้วก็จริงๆนอกจากที่จะมีขนมที่ปิงชอบน้ำที่ปิงชอบแล้วก็ของแปลกๆมากมายที่ปิงมาอธิบายให้ฟังในวันนี้แล้วนะคะมันยังมีมาม่าต่างๆที่ปิงชอบด้วยเดี๋ยววันหลังเนี่ยจะมารีวิวมาม่ารสชาติมาม่าทั้งหมดของจีนให้เลยนะคะเพราะว่าปิงกินมาแทบทุกแบรนด์แล้วแล้วตอนนี้มันมีซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนที่เมืองไทยแล้วปิงก็สามารถไปซื้อมาทานรีวิวให้ทุกคนเนี่ยได้แบบครบถ้วนมากขึ้นนะคะวันนี้ก็จะมาในโหมดขนมก่อนใครอยากให้ปิงทำโหมดมาม่ารีวิวรสชาติมาม่านะคะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้จะมารีวิวให้ทั้งหมดเลยแล้วก็วันนี้ใครอยากลองอันไหนหรือใครเคยทานอันไหนแล้วนะคะคอมเมนต์มาบอกปิงใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะคอมเมนต์มาคุยกันนะคะปิงอยากคุยกับทุกคนเลยวันนี้ปิงก็มารีวิวขนมทั้งหมดนะคะที่เป็นขนมที่ปิงชอบแล้วมีในเมืองไทยแล้วก็จะมีน้ำที่ปิงชอบแล้วมีในเมืองไทยและขนมแปลกๆอาหารแปลกๆมากมายนะคะก็วันนี้มารีวิวให้ทุกคนแล้วนะคะใครอยากดูคลิปอะไรเพิ่มเติมหรืออยากให้ปิงทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe Roam2gether ของปิงนะคะปิงมีทั้ง IG และมีทั้งเพจ Facebook นะคะใครอยากคุยกันเพิ่มเติมหรือว่าใครอยากติดตามปิงเพิ่มเติมนะคะก็สามารถติดตามได้ใน IG หรือว่าเพจ Facebook นะคะวันนี้ปิงก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย